เอาโฆษณาก่อน เบิ้งดีๆนะครับ เบิ้งดีๆนะครับ บอลคู่นี้นะครับ ฟุตบอลโลกรอบใดนี่แหละ บักซักมันเฮ็ดเส้นไว้ครับ ฟุตบอลคู่นี้ เสเบิ้งเปรียบเทียบ 2002 World Cup 2002 กรุ๊ป C บราซิเลียนกับ อันนี้บ่แม่นครับ อังกฤษ อังกฤษ เมื่อนั้นบักซัก สังกัดอยู่กระทรวงยุติธรรมคือเก่า ตอนนั้น แต่เรียน มอท เรียน มอท เข้าใจไหม เรียน มอท เก่า บักซักใส่กางเกงในได้มื้อนั้น สู้เบิ่งหัวควายดีๆนะ หัวควายแต่ละคนของทีมบราซิเลียนที่ลงเตะมื้อนั้น ถ้าเบิ่งนะ แล้วสู้ไปเปรียบเทียบเบิ่งมื้อที่กูเตะอยู่วิไลพละอุดรธานี เดี๋ยวสู้จะได้เห็นของแท้ ประเภทแนวนี่ เข้าใจไหม กูบ่รู้ดอกว่ากูเป็นไผ หาลางเทื่อลาวบอก บักอดิศักดิ์ ธานีเนียมครับ กำลังให้ข่าว เบิ่งดีนะ ฟุตบอลคู่นี้ เปรียบเทียบใส่กัน เสียเงินครับ เท่าไหร่ป๋า แค่นี้นะ คิดว่า 10 บาทครับ นั่งเบิ่งฟุตบอล 2-2 เนี่ย บอกครับ มันได้ขึ้นมาสองระบบเลยครับ ครับ หัวควายทุกคนเป็นของบักซักมันเด้อ หัวควายทุกคน อวัยวะเพศ หัวควายเหรอ